โอกาสนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่ติดตามงานตามนโยบายและมอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่กำลังพลกองกำลังป้องกันชายแดนค่ะประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ พร้อมทั้งได้อ่านสารอวยพรปีใหม่จากผู้บัญชาการทหารบกแก่กำลังพลและเน้นย้ำให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างเต็มขีดความสามารถมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาทคำนึงถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่เป็นสำคัญ ในขณะเดียวกันค่ะด้วยยุคสมัยและสถานการณ์ที่ผันแปรทำให้ภารกิจมีความหลากหลายและซับซ้อนจึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวและระบบการทำงานพร้อมทั้งศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อให้พร้อมเผชิญกับสถานการณ์ภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยขอให้กำลังพลมั่นคงในอุดมการณ์เสียสละอดทนยึดมั่นในภาระหน้าที่ต่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนเป็นหลักค่ะ